ปูนปูน สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับ ร้องเรียนมาหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบสี่ ตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ฉะเชิงเทราไฟฟ้า ไฟทาง รถเก็บขยะ รปภ ไม่ได้รับความสะดวก ตรวจสอบจู่โจม ป้ายประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้าน งบดุลบัญชีหยุดนิ่ง มาตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหลือไปเห็นคณะแม่บ้านกำลังขมักเขม้นฝึกอบรมทำอาหารข้าวหวานอยู่ ตรงเข้าไปสอบถาม เท่านั้นแหละครับ ปัญหาก็พรั่งพรูรู้หมด ขอร้องให้เพื่อนสมาชิกมาจ่ายเงินค่าส่วนกลางให้ครบทุกหลังคาเรือนหน่อย คนที่เคยจ่ายเมื่อเห็นเพื่อนไม่จ่ายก็ไม่จ่ายตาม เจ้าของโครงการพฤกษาก็สร้างปัญหาซ้ำ เก็บเงินส่วนกลางเฟสแรกกับเฟสหลังไม่เท่ากัน ทิ้งปัญหาไว้ก่อน แล้วค่อยถอนตัวออกไปครับ และก็จูงมือไปที่บ้าน ไม่ใช่ไปทำมิดีมิร้ายนะครับ พาไปดูน้ำประปาที่รองไว้หลังบ้าน ตะกอนขุ่นดำ บางครั้งมีกลิ่นเหม็น สมาคมแม่บ้านพฤกษา ยี่สิบสี่ เคืองนะ สามีไปทำงานคราบเสื้อดำเหลืองไม่รอ แล้วหยิบบิลค่าน้ำประปามาให้ดู คิดว่าเป็นน้ำประปาบาดาลของท้องถิ่นที่ไหนได้ของการประปาส่วนภูมิภาค ไม่ไหวแล้วท่านผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคก็เป็นผู้หญิงช่วยจัดหนักจัดเต็มให้ด้วยนะครับ
มาถามเลขที่บัญชีที่จะช่วยเหลือน้องกลับบ้านนะคะของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเยอะทีเดียวนะคะแล้วขึ้นอีกครั้งหนึ่งเลขที่บัญชี
ครับ
ศูนย์ สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ธนาคารทหารไทยสาขาโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อเลยนะครับคุณมินดาผมกฤษและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ